สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ SET Index วันนี้เราเริ่มจาก อ่า Market Breadth แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ คือตลาด เวลาปรับตัวขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นว่า New High บางทีมันก็ขึ้นบ้างบางทีก็ลงบ้างนะครับ ก็สังเกตเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะเห็นว่า New High เมื่อวานเนี่ยก็ลงมานิดนึงนะครับ ส่วนตัวของหุ้นที่ยืนเหนือเส้น สองร้อย วันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็มาที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เลยเน้นหุ้นที่มันอยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย แล้วกำลังจะเบรกอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์หลักในการเก็งกำไรของเรานะครับ คือตอนนี้ถ้าเกิดเราไปไล่ดูเรื่องเส้น สองร้อย เนี่ย จะเห็นว่าแทบทุกดัชนีเนี่ยก็จะกลับมายืนเหนือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ได้หมดละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ที่ขึ้นมายืนเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่ดัชนีเดียวที่ยังกลับมายืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ไม่ได้ คือตัวของ เอ็ม เอ ไอ นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะกลับมายืนได้แหละนะครับ พอถ้าเกิดไปดูตัวของ Market Breadth เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Market Breadth ของ Set Index เนี่ยกับ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมันแยกจากกันนะครับ ถ้าเกิดไปดู Market Breadth ของ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะคือขึ้นมาที่ค่าค่ากลางละนะครับ เลยคิดว่าสุดท้ายเนี่ยตัวราคาเนี่ยน่าจะวิ่งตามขึ้นมาได้นะครับ ตัวกราฟเนี่ยผมโพสต์ไว้ในตัว Technical Talk เมื่อ ช่วงก่อนออกรายการเนี่ยแป๊บหนึ่งนะพอดีเซฟลงมาตรงนี้ไม่ไม่ทันนะก็ไปดูกราฟในตัวใน Technical Talk แล้วกันนะครับ โอเคก็มาดูภาพเล็กกันนะครับ ภาพเล็กก็เป็นกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับ ก็กราฟของ Set Index นะครับ Set Index ช่วงนี้ก็มันก็คงเหมือนเดิมแหละ จะเห็นว่าปกติผมเปิดกราฟมาเนี่ย ในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยผมก็พยายามตีเป็น Uptrend Channel เนี่ยแหละนะครับ ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็วิ่งตามกรอบของ Uptrend Channel กรอบบนก็ หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับ กรอบล่างก็แถวประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมีการเปิดแกลบไว้อยู่ ซึ่งการเปิดแกลบตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็น common gap นะครับ คือสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ถอยลงมาที่ หนึ่งพันสามร้อย ได้สักครั้งหนึ่งแหละนะครับ แต่ความยากคือเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปก่อน แล้วค่อยถอยลงมาปิด หรือว่าจะลงมาปิดก่อน แล้วค่อยวกกลับขึ้นไปเนี่ยนี่คือความยากของการลงทุนใน ในช่วงนี้นะครับ คือสิ่งที่ผมคิดว่าตลาดมันเล่นยากสุดคือจังหวะที่ราคาเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันแบบ อ่ามันยื้อๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลามันยื้อๆยื้อๆยื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าขึ้นเนี่ยแล้วมันแบบลอยอยู่เงี้ยนะครับ เวลาเก็งกำไรเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบ เล่นยากมากนะครับ เพราะว่าตัวฟิวเจอร์ก็แกว่งน้อยนะครับ ก็เล่นยาก ตัวหุ้นรายตัวบางตัวลอยแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปหาตัวที่มันมีสัญญาณบวกเฉพาะตัวนะครับ ก็ช่วงนี้ถึงแม้มันจะเป็นภาพ sideway up ก็จริง แต่เวลาการเก็งกำไรก็ต้องอ่า conservative ไว้นิดนึงนะครับ ถัดมามาที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ Future เนี่ยช่วงหลังเห็นว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็ มันก็ลงมาไม่ถึงด้านล่างนะครับแต่ขึ้นไปเนี่ยก็ ไม่ถึงด้านบนเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดเราตีเป็น up trend channel เนี่ย ก็จะเห็นว่าโซน ด้านบนเนี่ยมันก็ห่างแหละนะครับโซนด้านบนเนี่ยจริงๆมันมันมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราตีแบบไหนนะครับจริงโซนด้านบนเนี่ยหลักๆก็จะแปดห้าศูนย์ แต่จริงเราอาจจะไม่ต้องขนาดแปดห้าศูนย์ก็ได้นะครับคือสักแปดสี่หกถึงโซนแปดห้าศูนย์เนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นโซนในการ short แหละนะครับ ส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยก็แถวประมาณช่วงแปดสามหกนะครับแต่เนื่องจากว่าราคาเนี่ยเวลามันลอยมาไกลๆเนี่ยจะเห็นว่าช่วงแรกตอนที่มันเริ่มเบรกเนี่ยผมจะพยายามรอดัก long ที่ด้านล่าง แต่เวลามันขึ้นมาไกลๆเนี่ย ผมคิดว่าการดัก short ที่ด้านบนเนี่ยอาจจะได้เปรียบมากกว่านะครับช่วงนี้คนเล่น future ใจเย็นนิดนึงนะเพราะตลาดตอนนี้ future มันมันเล่นยากนะครับเพราะว่าความผันผวนเนี่ยมันหายไปแบบเยอะมากนะครับเราลองนึกภาพช่วงที่เราพยายาม active future กันเนี่ยที่เราสอน future กัน เยอะๆเนี่ยคือช่วงเดือนมีนาเนี่ยเห็นไหมครับตอนช่วงเดือนมีนาเนี่ย historical volatility เนี่ยตอนนั้นเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกวันนี้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับสามสิบเหลือ ยี่สิบเนี่ยก็หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ คือหายไปแทบจะครึ่งหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดดูจาก เอ ที อาร์ เนี่ยตอนนั้นประมาณสิบสี่ช่องต่อวันนะครับสิบสี่จุดต่อวันทุกวันนี้ก็เหลือสิบสองจุดแล้วยังเทรนเนี่ยยังเป็นลบอยู่เลยนะเทรนก็ยังลงอยู่เลยก็คือช่วงนี้ future พันผันผวนน้อยนะครับมันก็อาจจะเทรด ยากนิดหนึ่งสำหรับตัวของ future ก็ช่วงนี้ก็พยายามเน้นรอเป็นหลักมากกว่านะครับยกเว้นว่าจะขึ้นไปแรงๆถึงจะไปดัก short เนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าสมมุติถ้า ลงมาแล้วเล่นฝั่ง long เลยเนี่ยผม ผมคิดว่าตัว stop loss มันยังดูแบบหายากไปนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปที่ราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำก็เมื่อวานก็เกิดการ sell on fact นะครับเพราะว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยโหเราก็เล่นกันรอกันมาแทบจะเป็นเดือนละนะครับเบรกรอไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ มัน overbought มากนะครับเวลามันประกาศข่าวมาจริงๆแล้วมันก็ตามคาดอะไรเงี้ยนะครับมันก็โดนขายทำกำไรลงมา แต่สิ่งที่ต้องระวังมากกว่าอาจจะเป็นกราฟรายสัปดาห์เพราะว่า วันนี้วันพฤหัสละนะครับ คือสัปดาห์เนี่ยถ้าเกิดมันปิดไม่ดีเนี่ยปิดต่ำกว่า สามพันหกร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย มันจะเป็นการปิดสัปดาห์ที่มีการทิ้งหางไว้ที่ด้านบนนะครับคือทิ้งหางไว้ที่ด้านบนเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆ shooting star แหละนะครับคือ shooting star เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันก็ ย่อลงนะครับหรืออาจจะเต็มที่ออกด้านข้างนะครับดังนั้นทองคำในช่วงนี้ก็อยู่ในเชิงของการเฝ้าระวังนะครับ ในตัวของ silver นะครับ silver ก็ปรับตัวลงมาแรงนะเมื่อวานนี้เราก็คุยไปแล้วแหละว่า silver เนี่ยเนี่ยแทบจะวิ่งนำราคาทองคำมาตั้งแต่เช้าของ เมื่อวานนี้ละนะครับก็ยังอยู่ในรอบของการพักตัวนะครับแนวรับอยู่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ยังถือว่าลงมาไม่ถึงแนวรับสำหรับตัวของ silver ส่วนน้ำมันนะครับน้ำมันก็ ยืน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้เราก็รอ เอส เอ็ม เอ สองร้อยแหละสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับ มาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับก็สำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกก็เลือกมาเป็นตัวของ TOA นะครับสำหรับตัวของ TOA เนี่ย มันก็วิ่งเป็นกรอบของ Uptrend Channel แหละ กรอบล่างเนี่ย สิบสี่จุดสี่ นะตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับถ้าต่ำกว่า สิบสามจุดเก้า ก็ stop loss นะครับเป้าหมายคือ สิบห้าจุดสี่ แล้วก็แถวประมาณช่วง สิบหก บาทที่เป็นกรอบบนสำหรับ TOA ก็เล่นเป็นแนว pullback นะครับ sideway up ขึ้นไป ถัดมาก็เป็นตัวของ BANPU นะครับสำหรับตัวของ BANPU ก็จะเป็นเรื่องของการ break out นะครับก็จะเห็นว่า pattern ของ BANPU เนี่ยคือ pattern สามเหลี่ยม symmetrical triangle นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดขึ้นเหนือเส้น signal ขึ้นมาได้นะครับก็คาดหวังการ break out เพื่อจะขึ้นไปแถวประมาณ ห้าจุดสองห้า แล้วก็ ห้าจุดห้า ตามลำดับ แนวรับ ห้า บาท stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดแปด สำหรับตัวของ BANPU ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น SCB นะเพราะช่วงนี้เราก็พยายามวนกลุ่ม แบงค์เข้ามาบ้างนะครับเพราะว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยส่วนใหญ่ราคามันก็ย่อลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ SCB เนี่ยก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มันเริ่มย่อมาเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาก็จะทำ lower low lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าโอเคเริ่มจะดีขึ้นละเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันยืนได้มันก็เลยเป็นการหยุดทำ lower low นะครับ แล้วก็ภาพใหญ่ก็ยังยืนเหนือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย อยู่อย่างนี้เรายังมองภาพใหญ่เป็น pullback เพื่อขึ้นได้อยู่นะครับแนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะเป้าหมายคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สำหรับ SCB อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันบ้างนะครับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกก็เป็นตัวของ SIMAT SIMAT ก็ลงมาแตะ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับแล้วยังไม่ถึง เอส เอ็ม เอ สองร้อยนะครับนี่ก็ท่าคลาสสิกเลยก็ซื้อ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแล้วรอขาย เอส เอ็ม เอ สองร้อย ประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง สำหรับ SIMAT Stop Loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับเป้า ถัดมาก็เป็นตัวของ SYNEX นะครับ สำหรับตัวของ SYNEX เนี่ยอันนี้ก็เป็น pattern สามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่จะเป็นสามเหลี่ยมที่แตกต่างจาก BANPU นะครับคือ BANPU เนี่ย เป็นสามเหลี่ยม symmetrical นะครับ SYNEX เป็น ascending นะครับ BANPU เนี่ยเบรกแล้วแต่ SYNEX ยังไม่เบรกแต่ใกล้มากแล้วนะประมาณ สิบสองจุดเจ็ด ถ้าผ่านได้ก็เป็นการเบรกแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยนอกจากการ break out จาก pattern เนี่ยอย่าลืมดูตรงนี้นะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ถ้าเกิดมันตัดขึ้นได้ก็เป็นการ confirm ภาพเชิงบวกนั่นเอง แนวรับคือ สิบสองจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสอง นะเป้าหมายคือ สิบสามจุดสี่ แล้วก็ สิบสามจุดแปด สำหรับตัวของ SYNEX นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ LTS นะครับที่เมื่อวานเนี่ยมีคำถามเข้ามาแล้วเราคุยกันในเรื่องของ Risk Reward วันที่เช้าเมื่อวานเนี่ยนะครับ เราเห็นว่ามันปิดแถวประมาณใกล้ๆห้าบาทอย่างเงี้ยมันก็เล่นไม่ได้ที่เราคุยกันไปว่าด้านบนเนี่ย แนวต้านคือ ห้าจุดห้า ส่วนแนวที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยเราเราใช้เป็นจุด stop loss ได้คือ สี่จุดห้า คือถ้าเกิดเราซื้อที่ห้าบาทเนี่ย ด้านบนด้านล่างมันเท่ากัน risk reward มันไม่ได้แต่เมื่อวานเนี่ยมันย่อลงมาแบบ สี่จุดแปด นะครับก็แปลว่าถ้าเราซื้อแบบ สี่จุดแปด เนี่ยด้านบนเนี่ย ห้าจุดห้า เนี่ย upside มันก็เพิ่มขึ้นส่วน downside มันก็ลดลง risk reward เนี่ยมันก็ได้ประมาณสองต่อหนึ่งละผมก็เลยคิดว่า แอล ที เอส ก็เริ่มเป็นจุดในการเล่นได้นะครับแนวรับ สี่จุดแปด stop loss ถ้าต่ำกว่า สี่จุดห้า เป้าหมายคือ ห้าจุดสาม แล้วก็ ห้าจุดห้า นะครับ อีกจุดหนึ่งสำหรับ แอล ที เอส ที่อยากให้ดูคือเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ว่าถ้าเกิด เอ็ม เอ ซี ดี มันพลิกมายืนในแดนบวกได้เนี่ยก็จะเป็นการหนุนโมเมนตัมให้ขึ้นได้ต่อนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปคำถามอันนี้ผมขอพาไปดู sector ไอ ซี ที หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า sector ไอ ซี ที เนี่ยเพิ่งจะเกิด Golden Cross ขึ้นมานะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เพิ่งตัดขึ้นขึ้นมานะครับก็เลยคิดว่ากลุ่ม sector ไอ ซี ที ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าดูหุ้นเนี่ยจะเห็นว่า Advance เนี่ย pattern ที่กำลังฟอร์มอยู่คือ สามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยม symmetrical นะครับถ้าเบรกได้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นก็เป็นบวกส่วนตัว True เนี่ยนะครับตัว True เนี่ยก็คือให้มันกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวัน แล้วก็เกิด Golden Cross ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นบวกเห็นว่า ไอ ซี ที ก็เป็นกลุ่มที่ควรจะเล็งๆไว้นะครับให้ให้ไว้เบื้องต้นแล้วแหละว่าผ่านตรงไหนถึงจะเป็นบวกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาที่หุ้นแนะนำนะครับมาที่หุ้นมาที่ตัวคำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับ ตัว ดี อาร์ ของ Apple นะครับ เอ พี แอล แปดสิบ ก็เหมือนเดิมแหละนะครับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็ยังเป็นแนวรับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวถัดมาก็เป็นตัวของ เนอร์ นะครับว่าแนวรับแนวต้าน เนอร์ อยู่แถวไหน อ่าสำหรับ เนอร์ เนี่ย แนวรับก็คงแถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนี่แหละประมาณ สี่จุดสามแปด นะครับส่วนแนวต้านก็จะเป็นแถว สี่จุดห้า ที่เป็น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับแต่ถ้าไม่รีบมากผมว่าเดี๋ยวรอไปแป๊บนึงก็ได้ให้มันแบบบีบให้มันใกล้กว่านี้ก่อนแล้วมันจะเกิด Golden Cross เนี่ยค่อยซื้อก็ได้สำหรับตัวของ เนอร์ นะครับก็ผมว่าไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับส่วน เอ พี นะครับราคาก็ยังเร่งตัวขึ้นไปต่อเนื่องนะครับส่วนแนวรับเนี่ย ต้องคงต้อง up trend นะครับประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดจุดสามห้า สำหรับตัวของ เอ พี นะครับ ส่วน Home Pro นะครับก็ตัวแม่ในแนวรับเป็นแถวประมาณช่วง เจ็ดจุดห้า นะครับดังนั้นแถวช่วง เจ็ดจุดเจ็ดห้า ผมว่าก็ไม่ได้เหมาะกับการซื้อ เจ็ดจุดแปดห้า ก็สูงเกินไปนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ย แปดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้เราคุยไปต้นสัปดาห์ที่มันลงมาใกล้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ อันนี้ก็ถือว่าซื้อตามไม่ทันนะครับ ส่วน อี เอ นะครับก็เป็นหุ้นที่เราคุยไปต้นสัปดาห์นะครับว่าเราไม่เห็นการเบรกเส้นสองร้อยมาตั้งนานนะครับมาเบรกได้ก็เลยแนะนำให้เข้าซื้อเก็งกำไรนะครับในช่วง ช่วงแถววันจันทร์นะครับก็แถวประมาณใกล้ๆสามบาท ตอนนี้ก็ขึ้นมา สามจุดหกแปด ละก็ตอนนี้ก็ ถ้าคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยซื้อมาแถวสามบาทเนี่ย ขายก็ไม่ผิดนะจะ let profit run ไปหน่อยไปแถวสี่บาทก็ไม่ผิดนะครับแต่คนที่ไม่มีเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่ใช่จุดในการเข้าซื้อละเพราะว่าไม่ใช่จุดที่มันได้เปรียบละสำหรับตัวของ อี เอ นะครับคือย่อมาเนี่ยผมต้องย่อลึกเลยแหละนะครับต้องประมาณ สามจุดสาม เนี่ยถึงจะรับได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ โอ เอส พี นะครับ สำหรับ โอ เอส พี กับ ซี บี จี ตัวนี้น่าเล่นกว่ากันเนี่ยเราก็ต้องมองเป็น ซี บี จี อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเราเพิ่งแนะนำตัวของ ซี บี จี เมื่อวานนี้นะครับก็แถวเนี้ยเป็นโซนของแนวรับนั่นเอง ส่วนตัวของบริทาเนียนะครับบริทาเนียยังเป็นหุ้นที่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันอยู่นะครับคือเราก็คิดว่า น่าจะลุ้นพอลุ้นไปถึงได้แหละก็แนวต้าน สองจุดสามหก แต่ประเด็นก็คือว่าแนวรับเนี่ยปกติเราก็ต้องรับตามเส้นยี่สิบแต่ว่าตอนนี้เส้นยี่สิบมันก็ มันก็ห่าง ถ้าคนที่จะเบสจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะซื้อแถวประมาณสองบาทต้นๆเนี่ยเราใช้ หนึ่งจุดเก้า เป็น stop loss ไปแล้วก็ไปคาดหวังที่เส้นสองร้อยนะแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการเล่นแบบนอกแผนนิดนึงก็เป็นแนว speculative นิดนึงสำหรับตัวของบริทาเนียนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ Calcom นะ Calcom ก็ผมไม่ได้หยิบมาดูนานเลยนะครับเพราะว่าประเด็นก็คือมันไม่มี pattern อะไรเลยนะครับเส้นสองร้อยก็ไม่ผ่านแล้วตอนนี้เหวี่ยงออกด้านข้างเนี่ยก็มี pattern อะไรเพิ่มเข้ามาแนวต้าน หกจุดสาม แนวรับก็ ห้าจุดเจ็ด สำหรับตัวของ อ่า Calcom นะครับ ส่วนตัวของ บี เอ เอฟ นะครับ บี เอ เอฟ ก็เร่งตัวขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็จะเกิดตัวของ Golden Cross แล้วนะครับแต่ราคาก็ ถือว่าค่อนข้างจะลอยไประดับหนึ่งเหมือนกันนะผมเคยคิดว่าตัวของ บี เอ เอฟ ถ้า จะซื้อเนี่ยก็อาจจะต้องรอให้มันย่อสักสิบบาทจะเริ่มซื้อได้สำหรับตัวของ บี เอ เอฟ นะครับ ส่วนตัวของผิงอันแปดสิบนะครับสำหรับตัวผิงอันก็ย่อตัวลงมานะครับคือตอนนี้อยู่ในรอบของการพักตัว ถ้าเรามองง่ายๆเนี่ยสำหรับตัวผิงอันแปดสิบเนี่ยจังหวะเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเล่นเมื่อไหร่นะครับคือผมมองว่าจังหวะเล่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับผิงอันเนี่ยก็คือให้มันกลับไปยืนเหนือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับถ้ากลับไปยืนเหนือประมาณ สองจุดสามสี่ ได้ก็จะเป็นจังหวะเล่นนะครับคือเราไม่รู้ว่าการพักตัวเนี่ยมันจะมันจะจบที่ตรงไหนนะครับเราทำได้แค่ว่ารอเมื่อไหร่มันจะจบรอบพักตัวแล้วก็ฟื้นกลับมาก็รอซื้อมันกลับมายืนเหนือ สองจุดสามสี่ นะครับ ส่วนตัวของ G-Able นะครับ G-Able ตอนนี้ก็ลุ้นได้อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่า Golden Cross ใกล้จะเกิดละถ้าเกิดได้เนี่ยเราก็มองว่าเป้าหมายเนี่ยคือการปิดแกลบที่ สามจุดสามแปด ตรงนี้ยังซื้อได้ไหมยังซื้อได้นะเพราะว่ายังยังอยู่แถวเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย อยู่เลยมันต่าง อี เอ นะ อี เอ นี่คือ พุ่งเนี่ยเกิน เอส เอ็ม เอ สองร้อย ไปไกลแล้วอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยอยากให้ไล่ตามนะครับ ส่วนตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี ก็ เอ่อก็ sideway up แหละนะครับก็คือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยยี่สิบสาม ก็เป็นแนวรับส่วนยี่สิบหกก็เป็นแนวต้านสำหรับ ซี อาร์ ซี นะครับก็ต้องรอเล่นตามกรอบไป ส่วนตัวของ แบม นะครับทุน เก้า บาทขาย short against port ที่ แปดจุดสี่ห้า นะครับ ซื้อคืนตรงไหนดีนะครับ short against port แปดจุดสี่ห้า คือแถวประมาณตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้ตัวของ แบม เนี่ยผมว่าผมเริ่มเห็น pattern บางอย่างละก็คือเป็น pattern กำลังฟอร์มรูปแบบของสามเหลี่ยมอยู่ ถ้าเกิดเรามี short against port แปดจุดสี่ห้าเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันทะลุผ่าน แปดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยปามันเลือกด้านบนก็ต้องปิด short against port แต่ถ้าเกิด pattern สามเหลี่ยมมันหลุดลงเนี่ยต่ำกว่า แปด บาท จุดที่เราจะไปซื้อคืนเนี่ยคือมัน เจ็ดจุดห้าห้า นะครับดังนั้นก็รอ pattern เนี่ยเพื่อจะเบรกแล้วก็เราค่อยไปเลือกว่าเราจะไปซื้อคืนในที่ short against port ตรงไหน ส่วน Asian นะครับตรงนี้ยังไม่ผ่านเส้น สองร้อย วันนะครับคือขึ้นมาทดสอบก็ยังไม่ผ่านก็อาจจะรอให้มันมีการเกิด golden cross แหละสำหรับตัวของ Asian นะครับก็รออีกแป๊บหนึ่งก็ได้ ส่วน อี เอ คุยไปแล้วนะครับ มาที่ ที ซี แอล แล้วกัน ที ซี แอล ตัวนี้ อันนี้ห่างเส้น สองร้อย เยอะเลยเราเราคงไม่ bet ในการปิดเส้น สองร้อย นะเพราะมันไกลนะครับก็หลักการก็เหมือนเดิมที่เราเล่าให้ฟังไปว่า พวกแนว gap แนว เอส เอ็ม เอ สองร้อย หรือแนวอะไรต่างๆที่เราให้เนี่ยปกติก็จะเป็นแนวแบบหลักการคือแม่เหล็กนะครับยิ่งมันอยู่ห่างมากเนี่ยแรงดูดมันก็น้อยนะครับดังนั้นเราไม่สามารถหวังการปิด เอส เอ็ม เอ สองร้อย ในเวลามันห่างไกลๆได้มากนะครับ สำหรับ ที ซี แอล ก็ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็ปิด gap แรกตรงนี้ไป ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ เอ่อแล้วก็เกิด candle กลับตัวเนี่ยเราก็คงมองว่าคง sideway ก่อนแหละแนวต้าน ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนแนวรับก็ ศูนย์จุดเจ็ด สำหรับ ที ที ซี แอล นะครับ ส่วน เอส พี อาร์ ซี นะครับมีแนวโน้มขึ้นได้อีกไหมนะครับคือผมก็ตัวนี้ผมยังยังลุ้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยโอกาสถึงได้ยังยังพอมีนะครับแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ขนาดแบบว่าจะถึงแน่ๆนะครับมันก็ คือมันดูกลางๆมากกว่าอย่าง ที ที ซี แอล เนี่ยผมว่าป๊อปในการถึง เอส เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยยากส่วน เอส พี อาร์ ซี เนี่ยผมว่ากลางๆนะครับคือถ้าจะรอลุ้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็รอได้นะประมาณ ห้าจุดห้า แต่ต้องเป็นคนที่ซื้อมาจากตอนด้านล่างนิดนึงนะครับอย่างถ้าเกิดใครซื้อมาตอนที่เราแนะนำล่าสุดเนี่ยสบายใจมากเลยเพราะว่าเราได้ divergence จากโซนด้านล่างเนี่ย สี่จุดห้าห้า อย่างเงี้ยนะครับก็ สี่จุดห้าสี่ อะไรเงี้ยก็สามารถถือได้นะครับแต่ถ้าคนไม่มีเนี่ยผมว่าก็ต้องมารอซื้อมา สี่จุดแปดแปด ถึงจะซื้อได้สำหรับตัวของ เอส พี อาร์ ซี นะครับ ส่วน วัน อี นะครับ วัน อี เนี่ยจริงๆก็ถือว่ามีการเบรกนะครับเป็นการเบรกตัวของ Bull Flag แต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถอยลงมา เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยประมาณ สองจุดสามสอง เนี่ยก็ยังพอเล่นได้ส่วนแนวต้านก็ สองจุดห้าสอง สำหรับตัวของ วัน อี นะครับ คอมเซเว่น นี่เป็นหุ้นที่ผมแบบเสียดายมากเหมือนกันคือผมมาเก็บไว้ใน watch list แล้วแหละตอนนี้มันย่อมาเนี่ยผมก็เตรียมจะซื้อละเตรียมจะแนะเตรียมจะหยิบมาแนะนำละ ที่ผมรอเนี่ยผมรอตรงเนี้ยตอนแรกผมรอเรื่อง gap นะครับมัน gap ยี่สิบสามจุดหก แล้วตอนนั้นมันลงไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด ยี่สิบสามจุดเก้า อะไรเงี้ยคือผมรอนิดนึงสุดท้ายมันไม่ถึงนะครับแล้วมันก็ดีดก่อนดังนั้นก็เลยคอมเซเว่นเนี่ยก็เลยเสียรอบไปแต่ก็คงไม่อยากให้ ไปไล่ตามนะคือผมก็ยังอยากได้แต่ช่วงโซน ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็เลยยังแถวประมาณช่วงใกล้ๆตรง ยี่สิบหกจุดห้า หรือ ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมสำหรับตัวของ คอม เซเว่น นะครับ โอเคเวลาเราจะหมดแล้วเดี๋ยวขอสองตัวสุดท้ายนะครับส่วน SYNEX ก็ เริ่มเห็นแรงขายทำกำไรแล้วนะครับแปลว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถอ่านเรื่องของ bearish divergence ได้แล้วนะครับดังนั้นก็แปลว่าต้องระวังการพักตัวระยะสั้นก่อนสำหรับตัวของ SYNEX อาจจะถอยมา หนึ่งจุดแปดแปด หนึ่งจุดเก้า ได้สำหรับ SYNEX นะครับ ส่วน บี ดี เอ็ม เอส ก็คงแนะนำเหมือนเดิมแหละนะครับก็แถว ยี่สิบเอ็ด ก็ยังเป็นโซนในการสะสมได้นะครับตัวนี้ก็ยังห่างเส้น สองร้อย วันอยู่เราก็ยังคิดว่ายังยังมีลุ้นในการจะวกกลับขึ้นมานะครับก็ถือเป็น laggard play ได้สำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับ สำหรับภาพเทคนิควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็รอพบพื้นฐานกันต่อ ส่วนคำถามอื่นๆนะที่ตอบไม่ทันเดี๋ยวก็ไปเจอใน Chart Perspective เวลาบ่ายโมงครึ่งได้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ